หลวงปู่ขำเกสาโรครับที่ระลึกสร้างอุโบสถ หรือเหรียญเหนือดวงของท่านนั่นเองนะครับ ก็เหรียญนี้ครับ เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อปีที่แล้วเนาะนะครับ อันนี้ปีกเครื่องบินนะครับเพื่อนๆหน้ากากผิวลุ้งนะครับ เป็นของขวัญนะครับ เป็นเหรียญของขวัญเหรียญแจกนะครับ นี่นะฮะ สองหกสี่แม่ เหรียญนี้สวยมากนะทุกคนนะครับ เป็นเหรียญแบบคลาสสิกอะนี่เลย ที่เด็ดเหรียญนี้ฮะ เป็นงานหล่อนะเนื้อเงินยวงนะครับ เหรียญหล่อนะเพื่อนๆ เดี๋ยวส่องให้ชมก่อนนะ นี่คือ งานหล่อนะดูหน้าก่อนนะครับนี่เป็นงานหล่อนะครับดูจมูกดูหน้าตรงนี้นะครับมีรอยตรงนี้ก็คือเป็นเป็นร่องรอยของเหรียญหล่อนะครับ คือหล่อสมัยเนี้ย สวยเหมือนเหรียญปั๊มเลย นะครับเพื่อนๆนี่ฮะ เนื้อตะกั่วเนื้อเงินยวงนะครับรายการนี้นะครับ รายการนี้สร้างเท่าไหร่เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะฮะ อุ้ยสร้างน้อยด้วยแปดร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ แปดร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับเพื่อนๆใครสนใจนะฮะสองเหรียญนี้ผมจัดในตะกร้าแล้วจิ้มได้เลยนะครับ สำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่ขำเกสาโรนั้นดีทุกรุ่นแน่นอนนะครับ ใครที่ยังไม่มีรุ่นนี้รีบเลยนะฮะมีทุนเก้าแล้วต้องมีรุ่นรุ่นเหนือดวงนะครับทุกคนนะครับรีบกดเลย